เกิดอะไรขึ้น พิมรี่พาย สุดกลั้นร้องไห้กลางไลฟ์สดต่อหน้าลูกค้าขณะขายของ จากกรณีของพิมรี่พาย และคุณกบที่ออกมาร้องเรียนว่าพิมรี่พายเบี้ยวสัญญาในการผลิตน้ำปลาร้า จากที่จะจ้างผลิตเป็นล้านขวดกลายเป็นว่าพิมรี่พายรับไปแค่ สามหมื่น ขวดแล้วยังไม่จ่ายเงิน ทั้งที่คุณกบลงทุนทำโรงงานใหม่ออกรถบรรทุกใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะในขณะที่พิมรี่พายก็สวนมาว่า น้ำปลาร้าจากโรงงานคุณกบไม่ได้มาตรฐาน แล้วตนจะรับเพื่อเอาออกมาขายได้อย่างไร ทั้งนี้ทางด้านทนายให้ความเห็นว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นหลายส่วน คือเรื่องสินค้า ต้องไปดูที่เงื่อนไขการสั่งจ้างว่าอย่างไร เช่นก่อนผลิตต้องมีการ คิว ซี โดนการชิม หากชิมและอนุมัติการผลิตต้องเป็นไปตามนั้น หากเป็นไปตามที่กล่าวอ้างว่าชิมแล้วพอใจแล้ว ผู้ว่าจ้างต้องยอมรับสินค้าที่ได้ผลิตไป จะมางอแงตรงนี้ไม่ได้ เพราะมอบหมายให้ตัวแทนไปทำ คิว ซี แล้ว แต่ถ้าผลิตแล้วมาบอกว่าไม่ได้คุณภาพ ก็ต้องมาพิสูจน์กันและเรื่องค่าสินค้าสามารถเรียกร้องได้ ล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อพิมรี่พาย ซึ่งออกมาไลฟ์ขายของตามปกติแต่จู่ๆ ในช่วงหนึ่งของไลฟ์สดเจ้าตัวได้มีการระบายความอัดอั้นตันใจถึงดราม่าที่เกิดขึ้น โดยรู้สึกน้อยใจที่ถูกชาวเน็ตด่าแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมา วอนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินรอดูตอนจบกันก่อน โดยพิมรี่พาย เผยว่าตนเลิกลากเพราะทนายไม่ให้พูด ทุกครั้งที่มีดราม่าตนไม่เคยกลัว ไม่เคยหวั่นเลย เพราะมันออกจากปากมันเกิดจากตนทำตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการกระทำของตน และบอกอีกว่าจำเอาไว้ให้ดีเมื่อความจริงปรากฏหลับตาแล้วก็ขอโทษพิมหรืออโหสิกรรมให้กันแล้วกัน ซึ่งตนเจอคำพูดแรงมาก เช่น กูขอไม่ให้มึงตายดีอีเลว ซึ่งในใจตนก็น้อยใจอยู่แล้ว เพราะไม่อยากมีปัญหามานานแล้วไม่อยากทำตัวมีปัญหาเลยอยากจะทำงานขายของ อยากจะบริหารองค์กรให้มันดี เพราะตนรู้สึกว่าเสียงไม่เหมือนเดิมแล้วปีนี้ กลัวว่าจะไม่มีเสียงพูด อนาคตในองค์กรอยู่ไม่ได้ ตนก็พยายามไม่ให้มีปัญหา แต่สุดท้ายก็มีปัญหาตนไม่ได้มีโอกาสพูด เพราะทนายขอทำงานก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยใจโชคชะตาตัวเอง ตนพูดได้แค่นี้เพราะเห็นว่าคนเป็นห่วงความรู้สึกตนมันเป็นแบบนี้ ณ ตอนนี้เฉยๆ แต่เรื่องของดราม่าที่เป็นอยู่เพื่อนๆก็รอแล้วกันอย่าเพิ่งลืมรอดูตอนจบ ลูกค้าก็อยากได้ราคาถูกลูกน้องก็ต้องมีงานทำตัวเองก็แพ้ไม่ได้เพราะว่ามีคนรอเหยียบ ทั้งนี้พิมรี่พายกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าไม่ต้องถูกใจกันก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ชอบกัน พิมก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันไป ถ้ายังไม่รู้อะไรคนที่อยากรู้ก็คอยดูว่ามันเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งตัดสินกันเพราะคำพิพากษาของคุณลูกค้าในอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะ จากนั้นพิมรี่พายก็บอกว่าไม่อยากพูดแล้วก่อนปิดไลฟ์ลง